พูดถึงวันนายค่ะหลังจากที่เสร็จแล้วโอ้โหหลายคนแฟนคลับที่มา
ครับ
มารอเทียนกัน
รอตอนท้ายอะค่ะ
อ๋อ จุดเทียน
ไม่ใช่แบบว่าแบบเปิดไฟอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเปิดไฟใช่ไหมครับ
แบบ
โอ้โฮอันนั้นเป็นอันที่ประทับใจมากที่สุด
อืม
ครั้งหนึ่งในชีวิตเลยนะครับที่มี คนมาทำเรื่องราวดีๆให้กับผมอะไรแบบเนี้ยครับ
น้ำตาคลอเลยวันนั้น
ไม่ใช่แค่น้ำตาคลอครับแบบน้ำตาไหลเลยครับ
ค่ะจริงๆน้ำตาไหลตั้ง
คือยอมรับเลยครับว่าแบบน้ำตาไหลจริงๆร้องไห้แบบมันปลื้มใจแล้วมันอัดอั้นอยู่ในใจอะครับมันเป็นตั้งแต่ตอนเหมือนสัมภาษณ์แล้วอย่างเงี้ยครับมันก็ พยายามที่จะไม่ร้องไม่อยากให้ใครว่าเหมือนกันนะครับแต่มันก็ มันทนไม่ไหวจริงๆครับ
ค่ะแล้วได้เห็นภาพตอนท้ายหลังจากที่คนเยอะๆเรารู้สึกไงบ้างแบบภาพหลังจากที่เราไปอยู่ในเหตุการณ์นั้นแล้ว
คือตอนนี้ตอนนั้นผมอยู่ในเหตุการณ์นะครับผมก็จำ moment ที่ผมอยู่กับทุกคนท่ามกลางทุกคนแฟนๆทุกคนที่เขาเอามือถือมาส่องเป็นไฟ
อ่า
ให้เราแล้วก็ร้องเพลงของเราผมจำ moment นั้นครับแต่ว่ายังไม่ได้ตามไปดูคลิปเลยครับเพราะว่ายังไม่กล้าไปดูกลัว
ทำงาน
คุณจะร้องอีก
จะน้ำตาไหลอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ภาพมุมสูงหลายคนตกใจเพราะว่ามันเยอะมากจริงๆภาพ
มันเยอะมากจริงๆเพราะตอนแรกคือตอนที่ลงจากเวทีพี่ๆเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเรา ไปหาแฟนๆนิดหน่อยนะ ผมก็ไม่ได้คิดว่าจะ
รอกัน
จำนวนขนาดนี้อะไรเงี้ยครับ
ตก ตกใจขนาดไหนคะที่พอออกไปแล้วเจอแบบ
ตกใจ ตกใจขนาดที่ เรียกว่าหือเหมือนแบบเฮ้ยจริงเหรออะไรอย่างเงี้ยทุกคน มาหาเรามาให้กำลังใจเราเยอะขนาดนี้จริงๆเหรอครับมันก็ เป็นเรื่องที่ เย้มันไม่ร้องไม่ร้องครับก็ตื่นเต้นแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนนะครับ
เป๊กสุดท้ายแล้วเป๊กจะไปค่ะสุขภาพเป็นไงบ้างเห็นทำงานทุกวันเลย
ใช่ครับช่วงนี้ก็ต้องทานยาทุกวันนะครับเพราะว่า มันก็ เราก็ทำงานเยอะใช่ไหมครับแล้วตอนนี้ฝนตกบ่อยด้วยถ้าเกิดฝนตกบ่อยผมก็จะมีอาการภูมิแพ้ความดันต่ำแล้วก็แบบเหมือนจะไม่สบายทุกครั้งอะไรเงี้ยช่วงนี้ก็ต้องทานยาของคุณหมอให้ครบทุกมื้อแล้วก็ถ้าว่างก็ต้องไปเช็กที่โรงพยาบาล
ค่ะแต่ตอนนี้ยังแข็งแรงดีเนาะ
แข็งแรงดีครับสู้ตายครับ
ค่ะ
โอเคค่ะ